กระโปรงหลุด หลุดได้จั่งใดพี่น้องคะ เกิดประเด็นดราม่าถกเถียงกันในโลกออนไลน์แล้วก็โลกโซเชียล ถึงประเด็นกระโปรงน้องฮักแพงหลุดกลางเวทีค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงมายังไง มื้อนี้สาวไอสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ ก่อนอื่นฝากนะคะ ท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องมักหมอลำ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้บ่พลาดอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันค่ะพี่น้องคะ อ่ะ มาค่ะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดสำหรับเรื่องนี้เนาะ ประเด็นดราม่าน้องฮักแพง เกี่ยวกับน้องเนี่ยทำการแสดงอยู่ แต่ในขณะที่กำลังทำการแสดง กระโปรงน้องเนี่ยได้หลุดกลางเวทีค่ะ ก็ทำให้เนี่ยแหละมีชาวเน็ต FC แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเข้ามาท้วงติงต่อว่านะคะ แซะน้องฮักแพงว่าเป็นการจัดฉากเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าน้องตั้งใจ น้องดึงออกเอง บางคนเนี่ยบอกว่านักร้องหมอลำคนอื่นๆเนี่ยที่กระโปรงหลุดหรือว่ามีการผิดพลาดบนเวทีกลางเวทีเนี่ย หลายๆคนเนี่ยก็จะตกใจแล้วก็วิ่งเข้าหลังเวที แต่น้องไม่มีทีท่าตกใจอะไรเลย น้องน่ะเซตฉากไว้แล้วแม่นบ่ คิดไว้ในใจแล้วแม่นบ่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือความคิด แล้วก็เป็นคอมเมนต์นะคะ จากชาวเน็ตเด้อ อันนี้สาวไอก็ไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สาวไอขออนุญาตเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปที่เป็นเหตุ บางคนก็อาจจะเห็นแล้วล่ะ แต่สำหรับบางคนที่ยังบ่ทันเห็น สาวไอขออนุญาตนะคะ เปิดให้ท่านผู้ชมดูนะคะ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ที่น้องทำการแสดงใส่ชุดสีแดงดำบนเวที ก็อย่างที่ว่าเนาะ น้องฮักแพงเป็นคนที่การแสดงในเรื่องของการร้องการเต้นเนี่ยน้องยืนหนึ่ง ถ้าการแสดงกับการเต้นเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเต้นที่แรง จังหวะแรงไปบ่ เฮ็ดให้การสะบัดเนี่ยค่ะ เฮ็ดให้กระโปรงน้องหลุดออกไป แต่เนี่ยพี่น้อง คือบางคนก็บ่เข้าใจอีหลีเนาะว่าทำไมถึงได้คิดลบๆกับเด็กคนหนึ่งจังเลย จากที่สาวไอดูแล้วเนาะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแสดงของน้องปกติแหละ อย่างที่ว่าน้องก็เป็นคนที่เต้นแรงเนาะ สะบัดแรงก็อาจจะทำให้เพิ่นติดกระโปรงบ่แน่น มัดกระโปรงบ่แน่น ทำให้กระโปรงหลุดจังหวะนั้นก็ได้ น้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ ความผิดพลาดครั้งนี้สาวไอมั่นใจว่าก็เป็นบทเรียนให้กับน้องฮักแพง น้องฮักแพงในอนาคตน้องจะต้องเซฟตัวเองมากกว่านี้แน่นอน พ่อๆแม่ๆบางคนที่เขาไปติ ก็ขอติเพื่อก่อให้น้องปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ในโชว์ต่อไปในครั้งถัดไป สาวไอก็มั่นใจว่านั่นแหละอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะ เป็นบทเรียนให้กับน้องฮักแพงในครั้งนี้ แต่ถามว่ากระโปรงหลุดเนี่ยน้องก็ไม่ได้ถือว่าโป๊เปลือยอะไรขนาดนั้น เพราะว่าน้องก็เซฟตัวเอง ข้างในก็ยังมีกางเกงอยู่ เป็นกระโปรงเป็นกางเกง แล้วก็ถุงน่องเซฟค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องห่วงเด้อ ศิลปินนักร้องแดนเซอร์ทุกคนชุดที่ออกแนวเซ็กซี่นิดนึงเนี่ย เขาสิมีถุงน่องเซฟค่ะ รับรองบ่ได้เห็นอีหยังของเขาง่ายๆนะคะ เนี่ยพี่น้องขา บางคนเนี่ยแซะน้องว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันหลุดง่ายไปไหม จังหวะเด้ง จังหวะหลุด จังหวะรับ ไม่มีตกใจ ทุกจังหวะดูเนียนไปหมด น้องเก่งจริงๆ คอมเมนต์นี้ค่ะ เพิ่นบอกว่า ตั้งใจไปหรือเปล่า คือหลุดง่ายแท้ แล้วน้องคือบ่ตกใจอีหยังเลย เป็นการเซตฉากหรือเปล่าเนี่ย น้องเนียนน้องเก่งจริงๆ แล้วก็คอมเมนต์นี้ค่ะ ก็แปลกนะ ปกติถ้าเป็นหมอลำหรือการโชว์การแสดงทั่วไป ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเสื้อกางเกงหลุด เขาจะรีบวิ่งเข้าหลังเวที ให้คนอื่นช่วยติดให้ จากประสบการณ์เป็นแดนเซอร์เก่านะ แต่อันนี้วิ่งออกไปหน้าเวทีเฉย เฮ้อ คืออะไรนะ พี่น้องคะ สำหรับคอมเมนต์นี้สาวไอมองว่า คืออย่างที่สาวไอบอกแหละว่า กระโปรงที่หลุดน่ะ เป็นกระโปรงที่อยู่ชั้นนอก แต่น้องยังมีกางเกง น้องก็คงคิดว่ามันไม่ได้แบบว่าวาบหวิวอะไรขนาดนั้น น้องยังมีกางเกงอยู่ อีกอย่างหนึ่งสปิริตในการโชว์ น้องอยากจะโชว์ให้จบไปเลยไหม คือบ่อยากแล่นออกมาหลังเวทีนี่ บ่แม่นว่าเป็นการจัดฉากหรือว่าตั้งใจจะแต่อย่างใด แต่เป็นการที่เป็นการสปิริตของนักร้องนะคะ ที่เพิ่นต้องเฮ็ดให้โชว์หน้าเวทีเนี่ยออกมาดีที่สุด ให้จบโชว์นะคะ The show must go on ประมาณนั้นนะพี่น้อง ไปดูภาพย้อนนางนะ นางดึงออกเองหรือเปล่า นี่ พี่น้องคะ สำหรับคอมเมนต์นี้ คือจากสาวไอเห็นแล้วว่า มือน้องค่ะร้องเพลงอยู่ค่ะ น้องไม่ได้ดึงออกเองนะคะ น้องเต้นแรงเกินไป กระโปรงน้องถึงหลุด ดูแล้วไม่มีเจตนาดึงให้หลุด มีช่อง YouTube บางช่องเอาไปทำข่าวว่าน้องตั้งใจดึง เพื่อสร้างกระแส ใครจงใจทำ ก็มีบางคนบางพวกนะคะ ทำข่าวสื่อข่าวหลายๆสื่อเนี่ยก็ บางคนก็ไปบอกว่าน้องเนี่ยดึงกระโปรงเองก็มี อย่างที่สาวไอเห็นเนาะพี่น้อง บ่ได้เข้าข้างไผเด้อ แต่ตามคลิปเนาะพี่น้องก็เห็นทุกคนเนาะว่าน้องเนี่ยเต้นแรงเกินไปกระโปรงหลุด แต่ว่าน้องอาจจะผิดพลาดที่บ่ได้เซฟเจ้าของตั้งแต่เริ่มแรก อาจจะไม่ได้มัดให้แน่นติดให้แน่น อันเนี้ยถือว่าเป็นความผิดน้องอยู่เหมือนกัน แต่เชื่อว่าน้องจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองในโชว์ถัดไปแน่นอน สำหรับหลายคนที่เข้ามาติน้องนะคะ บางคอมเมนต์ก็ถือว่าติแรงนะคะ ว่าน้องเนี่ยแบบคือเป็นการเซตฉากสร้างฉากให้กับตัวเอง ไม่มีใครนะคะพี่น้องคะ อยากจะให้ตัวเองมีกระแสลบๆ มาคนมาด่า มาดราม่าดอก น้องคงไม่ได้มีเจตนาจริงๆ ส่วนสำหรับใครนะคะที่เข้ามาติเพื่อก่อเนี่ย น้องก็ขอบคุณนะคะ ทำไมมันหลุดง่ายจังก็มีค่ะพี่น้องคะ น้องเก่ง พอน้องหลุดน้องก็รับได้เลย หลุดแต่ไม่เหมือนหลุด เนียนเลยลูกสาว ต้องดูคลิปต่อเนื่อง แบบนี้ไม่ได้เจตนา แต่มีบางกลุ่มใช้ภาพสโลว์ช้าๆ ทำเหมือนน้องตั้งใจดึง พวกทั้งหลาย ไม่ชอบก็อย่ามาดู หลุดแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา มีกางเกงขาสั้นและเซฟดีอยู่แล้ว น้องมีไหวพริบดี แก้ไขสถานการณ์ได้ไวแหละ ที่เรียกว่ามืออาชีพสุดยอด เก่งทุกเรื่อง เอาอยู่จริง เยี่ยมเลย ไม่เคยไม่เขิน น้องเก่งค่ะ พอหลุดน้องก็รับได้เลย น้องทำดีมาก ใครจะดึงเนาะ คิดได้ค่ะ พี่น้องค่ะ คืออย่างที่ว่าแหละ น้องอาจจะผิดพลาดโดยไม่ได้เซฟตัวเองตั้งแต่เริ่มแรก แต่ก็อย่างที่ว่าเป็นบทเรียนให้กับน้องฮักแพง แต่ครั้งนี้นะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอน สำหรับน้องฮักแพงเนาะ น้องก็เห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์เหล่านี้แล้วล่ะ สาวไอว่าน้องก็คือสิปรับปรุงพัฒนาแก้ไขตัวเอง เซฟตัวเองให้มากขึ้นสำหรับโชว์หน้า แต่สำหรับผู้ใดที่เข้าไปเม้นน้อง แซะน้องว่าน้องแรงๆ เนี่ย ใช้อคติใช้ความคิดลบๆ เนี่ย ก็ขอให้หยุดพฤติกรรมนี้ซะ แต่ถ้าจะติเพื่อก่อ บอกว่าน้องฮักแพง ป้องกันตัวเองหน่อย เซฟตัวเองหน่อย ครั้งหน้าดูแลตัวเองดีๆ นะลูก จะได้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงและตัวน้องเอง แบบนี้จะน่ารักกว่าค่ะพี่น้องคะ เราเนาะเป็น FC แฟนคลับหมอลำค่ะ เฮาบ่มักไผก็แค่เลื่อนผ่าน มักไผก็ไปให้กำลังใจคนนั้นเยอะๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ